ว้าวหลาสุดเฮากมาจางเด็กน้อยผองดินแล้วจ้าทุกคนจ้าอันนี้ก็มีแต่เด็กน้อยทั้งน้นนะทุกคนเพราะว่าบ้านเมืองบ้านเมืองเฮาอะเพินมีแต่จ้างเด็กน้อยมาผองดินห้พผองอันค้นที่แบบว่าอันอันกาเบียอยางอะนะทุกคนอืมคือตอนนี้เจ้าของก็ก,กำลังแบบเตรียมอันสิล่งซ้ำตาอยางอะนะทุกคนจ้า <c oughs> <c oughs> เห็นบอดเด็กหน่อยแต่สร้าง อันมันมันเป็นควันอะนะดินมันควันกั so นเลยเอาผ้าปิดปากแม,ม่ก็เจ้าใส่เนาะนู่ทุกคนตในหนอยนะว่าเป็นเป็นอะเก่งเก่งเออหลาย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 กว่าโมได้สี่สิบถุงเพิ่นวะเก่งหลายอันเราเก่งเก่งเพิ่นอะทุกคนตัวในนอยอะนะพูดในนั่งกอกปอกเย็นบอกนหน่อยนั่งกอกปอกกอกแปลกอย่อันนี้แกคุณแม่เพิ่นเด้อ อันนี้กับคุณแม่เพิ่นเพิ่นพาลูกเพิ่นมามาผองดินเนาทุกคนพาลูกพาเต่าเพิ่นมาผองดินนี่แหละบ้านเมืองเฮ้าเาทุกคนกระซัานี่ละหากระเริ่มผองวันนี้กันเลยยังหมดทันหลายๆเจ้าของกับเป็นน่งผองนำเนาะเจ้าของกับไปนั่งผองนี่เป็นนางฟองที่ดินนำ มาาเด็กเด็กน้อยเขาอยากได้เงินเนะทุกคนเขาก็ให้ให้เด็ก <c oughs> ให้เด็กน้อยมาพองดินให้เห็นปกดวงตาเพิ่นบ้านเฮาเด็กน้อยนๆย,นยซ่าแบบกระปอก,กระแป๊กนี่เขาก็หาเงินเป็นเ้อทุกคนจ้าเขาก็เห็ดแบบนี้แหละอืมยามผู้ส่วนอันส่วนหลายเขาสีพองดินยามเดือนอัน,อนอยังวะ ุูนะอันเดือนเก้ายังหลังเที่ยวเข้าน่ะอืมคนสิกาเวยอย่างไว้ฮะน,ะนักกาเบยอย่างไว้โตนะ่ปีโต่ปีฮะน่ะโต้ไว้านะไวขายเนาะคุณเก็ตรหลายหลายก็จ้างเด็กน้อยจ้างเด็กน้อยไปผองดินให้เสื้อสีดำานกะ็คือเจ้าของเองนะทุกคน <c oughs> ไปทุบดินให้เเจ้าเด็กน้อยเขาอยากได้เงนินเออเขาไปทุบดินให้เพราะว่า ถามันเป็นกอดนะนะมันกบบระบไดเนาะมันแข็งฮาก็เลยไปทุบดินให้เพิ่นม,มาหาเหล็กทางนหลตัวน้อยๆน,นะกระป๋อกเราเป็นใน,น,นคิวิที่ทำอันซ้ำตายอยางรทุรกคนจ๋าล่าสุดกับกองดินเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็มาเบิรงวิธีบนซ้ำตายอยางเนาะ อันนี้คือที่ตเพิ่นซ้ำเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแบบเสียบแล้วนะอ่าเพิ่นก็เอาดินอันยังคือว่าอนไเห็ดอันซ้ำตาเกี่ยวกับสูตรไผ่สูตรมันเนาะแต่อันนี้ก็บเเคยเห็ดจะเคื่อกะเห็ดตามที่เพิ่นเคยเห็ดแบบคนที่กระเจ้าเคยเห็ดแล้วกันตามกระเจ้าว่าเห็ดจังไหนเห็ดจังไหนนะฮาก็เลยไม่เห็ดตามเพิ่นน่ะนะให้เพิ่นมาบอกว่าเห็ดจังไหนจังไหนนะ เฮากะส่วนหลายเอากะส่วนหลายกับบอยังให้มันตายเนาะเพราะว่าเฮาซื้อมาไก่เด้วก็ซื้อแพงอะนะถ้าว่าเฮาซื้อตัวที่กระเจ้าต้อแล้วอะมันซื้อบวไหวมันแพงโพอืมก็เลยซื้อแบบนี้มามาเฮ็ดเอาเฮ <c oughs> าก็เลยซื้อแบบนี้มาเฮ็ดเอา <c oughs> เห็นบวทุกคนอกันลายๆเด็กกัซีแล้วนั่นแหละอันนี้คิดเอ็หน่อยกัเจ้าพองดินเรียบร้อยเด้อ น้ำเงินเด้อเพนบอทุกคนอันนี้ขึ้นนามยาอันนี้ขึ้นนามยาทีม้าเซนามยามา่เซบีตายางเพนบอบางคนก็นเฮ็ดบ่คือกันนเาะบางคนก็นเอาดินอันเอาทุ่งดินไปเลียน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 ไว้แล้วก็ เอ,เอาตามันไปเสียดตาลังแต่อันนี้อันเฮ็ดแ,แบบนี้เนาเฮ็ดแบบเอาเอาถุงยางมาเซไว้แล้วเขาก็เอาตามันมาเสียบไสนี่สูดไผ่สูดมนันน่นะเนาะสูดไครสูดไผ่สูดมันเด้อ <c oughs> เบียกกระไหลา่แต่ละมือโเอยจะสิไปใส่มันในสิได้ไปปูมัน เมื่อนี้ก็วันวันอย่างว่าวันพระเลยค่ะแซมแนวสุดหน้าที่วันเสาร์วันเสาร์จะได้ไปพุ่งมันอีแหละทุกคนจ้าจัดไปอันมันนี่ยูรแปลปว่าตัวที่อันเพิ่นตอตาเองแล้วเพิ่นเอามาเรียงไว้อะนะมันก็งามได้ละมันก็เกินงออะไรซ้ำนี่ว่าซ้ำไปยังนี่ก่อยนี่ก่อยก็ไม่ เดี๋ยว้ะเบิงผลงานมันสิออกมาเป็นจนังไดเนาะทุกคนแต่ก็สาถูกด้อขอให้มันออกถูกต้นถูกอันเนาะบ่ให้มันตายตายในส่วนหน่อยก็ยังดีเนาะเออเพราะว่าเขาสื่อมาแพงอะน,นะเทากับว่มีเงินมีครนะับเนาะสิไปซื้อตัวี้เขาโตตาแล้วนะก็เลยแบบซื่อแบ็นนี้แล้วนะเป็นจังไดกระเสียงล่งเสียงไปเบิงเนาะทุกคนว่ามันสีใดคือสีใดคือบัวใดนะ เราก็ตรงร้องเสียงไปเบิง์มคิดเบิร์อันบ้านอันบ้านเฮานะาเจาขายต้นนึ่งเท่าไหรต้นนึ่งสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทก็ถ้าเป็นเงินลาวเากับประมาณเท่าไหร่ซี่อันชาวพันเนาะชาวพันกับเจ้าของไปจองอันต้นยางก็เจ้าไวนะ้จะส่งลอยต้นกับตกนยูสี่ล้านอสี่ล้านเงินกีบอันนะถ้ามันซื้อบไวไหยตีล่ะ ห่าสู้ทุกคนเขาก็มาเรียนแถวมาเก็บเรียบร้อยเนาะมาเห็ดแบบนี้นะเอาพาอยางคุ้มให้มันหอนให้ยมันออกไวเป็น,นถ้าว่า <c oughs> ถ้าว่าพาอยางคุ้มนี่ลนะเพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งกะออกเลตตามันนะอ่ะอืสาธุเด้อขอให้มันออกขอให้มันงามขอให้มันออกถูกอันเนาะทุกคนขอให้มันได้ถูกตน้นถูกดอกอืมเฮาพอมีเงินเนาะเฮาก็ตรงหาซืออ้อแบบนี้มาเรียงเอามาสิได้นหลนแหละเนาะทุกคนจ้า คนใดอยากเบิงตั้งแต่ต้นจนจบก็คอมเมนต์มาได้ด้วเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิองอีกรอบนึงว่ามันสิออกบ่ออกนะแต่ตอนที่มันออกบ่ฮหัวจะของสิอยู่บ้านหรือบอกว่าสิไปหาเงินหาค้ำแล้วจ้า